โครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรม ตามนโยบายขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน Stronger together ตามคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้ชุดปฏิบัติการชุมชนมวลชนสัมพันธ์ดำเนินการตามโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรม ตามนโยบายขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน Stronger together ภายใต้อำนวยการของตำรวจภูธรภาค 2 มอบหมายให้ตำรวจภูธรจังหวัดระยอง สั่งการให้สถานีตำรวจภูธรบ้านฉางดำเนินการประชาสัมพันธ์โครงการ และเชิญชวนผู้นำทางความคิดด้านต่างๆ ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นเครือข่ายประชาชน ในการป้องกันอาชญากรรม โดยจัดให้มีการอบรมเพิ่มพูนทักษะเกี่ยวกับการสร้างเครือข่ายระดับตำบล โดยใช้สื่อสังคมออนไลน์ เทคโนโลยีที่ทันสมัยในปัจจุบัน เพื่อนำไปถ่ายทอดให้แก่ประชาชนในท้องถิ่นของตนเอง อันจะนำไปสู่ผลสำเร็จของโครงการ และตอบสนองนโยบายตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติได้อย่างยั่งยืน วันที่ 23 ตุลาคม 2565 ร้อยตำรวจเอกธนพัฒน์นางาม รองสารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรบ้านฉาง เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดชมส ตรวจเยี่ยมประชาชน พร้อมสอบถามปัญหา พบว่าบริเวณหาดพะยูนช่วงเวลากลางคืน มักมีนักท่องเที่ยวนั่งดื่มสุรา เปิดเพลงเสียงดัง แนวทางการแก้ไขปัญหานำเรียนผู้บังคับบัญชา เพื่อสั่งการกำลังพล บูรณาการร่วมองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นต่อไป วันที่ 10 มีนาคม 2566 ร้อยตำรวจโทธนวัฒน์ไขสังเกต รองสารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรบ้านฉาง เจ้าที่ตำรวจชุดชมส ตรวจเยี่ยมประชาชนพร้อมสอบถามปัญหา พบว่าแก๊งมิจฉาชีพโทรมาหลายสาย และได้สอบถามข้อมูลต่างๆ กลัวจะโดนหลอกลวง แนวทางการแก้ไขปัญหา ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนกดติดตาม Line OA Facebook สภ.บ้านฉาง เพื่อรับข่าวสารการป้องกันภัยจากมิจฉาชีพ วันที่ 27 มีนาคม 2566 พันตำรวจเอกกุลชาติกุลชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านฉาง ตรวจเยี่ยมประชาชนพร้อมสอบถามปัญหา พบว่าสภาพความเป็นอยู่และสุขภาพไม่สู้ดีนัก แนวทางการแก้ไขปัญหา แนะนำให้หาช่องทางหารายได้เสริมหมั่นตรวจสุขภาพประจำปี วันที่ 30 มีนาคม 2566 พันตำรวจเอกกุลชาติกุลชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านฉาง ได้เรียกประชุมข้าราชการตำรวจ เรื่องมาตรการการแก้ไขปัญหาของประชาชน ภายใต้อำนวยการของพันตำรวจเอกกุลชาติ กุลชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านฉาง สั่งการให้ร้อยตำรวจเอกชัยมณฑล พอมงคลพิทักษ์ รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบ้านฉาง เป็นหัวหน้าชุดครูฝึกยุทธวิธี ฝึกทบทวนให้แก่ข้าราชการตำรวจทุกสายงาน เพื่อสร้างความมั่นใจในการเข้าระงับเหตุ
คุณเห็นอุปกรณ์ประจำตัวคุณเยอะไหม เวลาถูกล็อกคอเนี่ยคนเราเนี่ย มันบิด หาช่องว่าง บิด ด้วย
วันที่ 11 เมษายน 2516 ร้อยตำรวจเอกทรงศักดิ์ คำกอง รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบ้านฉาง ได้ปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบ้านฉาง ในการป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการเปิดเพลงเสียงดัง สร้างความเดือดร้อนรำคาญ หน้าหาดพะยูน
คนร้าย คุ้มคลั่ง เมายา อาละวาด ไม่ได้รับแจ้ง 20 คนที่ 1 จะประกอบ 2 แล้วไป 20 3 ไม้งาม ไม้งาม 2 ขอเกี่ยว 2